สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อ ตรงนี้มันเป็นแอ่ง แอ่งน้ำหลังห้องครัวนะฮะ เนื่องจากมันเป็นที่ต่ำ ผม ผมก็ขุดแอ่งน้ำไว้เมื่อสักสองปีที่แล้ว ผมก็เห็นว่าเอ๊ะจะมีลูกน้ำยุงมาไข่อะไรไหม ผมนำเอา ปลาหางนกยูงมาปล่อย ก็ปรากฏว่าแพร่เต็มไปหมด ทีนี้เมื่อปลายฝนปีที่แล้ว มันมีลูกปลาช่อนอยู่สองตัวมาติดมาในนี้ ผมก็ไม่ได้เอาออกนะ เห็นว่าไม่เป็นไร พอหลังจากนั้นปรากฏว่า ลูกปลาช่อนตัวเท่าหัวนิ้วก้อยเนี่ย ก็เติบโตขึ้นมาทุกวันทุกวัน พร้อมกับการหายไปของปลาหางยูงในบ่อ จนเกลี้ยงเลย แล้ว ปลาช่อนที่ว่าเนี่ยก็โตขึ้นทุกวันทุกวันเช่นกัน แล้วอยู่มาวันหนึ่งเมื่อปลาย สักเดือนที่แล้วเนี่ย เดือนกว่าๆเนี่ย ผมก็เห็นลูกครอกเกิดขึ้นมา เต็มไปหมด ทีนี้เห็นว่าเอ๊ะลูกครอกเนี่ย มัน ไม่มีอะไรจะกินนะ ผมก็เอาลองเอาขนมปังโยนให้กินอย่างเงี้ยฮะ อย่างที่เพื่อนเห็นเนี่ย ปรากฏว่าเขาก็ฮุบเอาเอากินกันอย่างสนุกสนาน แล้ว ปลาช่อนสองตัว ที่ว่าเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนเห็นแล้ว เขาค่อยๆเข้ามาแล้วนะ เขาก็ชอบกินด้วย ตอนนี้ปลาช่อนสองตัวเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเห็น เห็นเป็นเงาๆ ผมจะเอาขนมปังโยนให้เขา เขาก็จะมากินด้วยนะ เขาก็ชอบกินขนมปังด้วย บางวันนี่เขามาอยู่ใกล้ๆเลยนะ แต่วันนี้เขาอาจจะตกใจอะไรหรือเปล่า นี่ครับ กินกันใหญ่เลย ลูกปลาช่อน โตวันโตขึ้น ก็ เป็นนั้นว่า ทีแรกเราเลี้ยงปลาหางนกยูง ตอนนี้กลายมาเป็น บ่อเลี้ยงปลาช่อนด้วยขนมปัง ผมเคยซื้อไอ หัวอาหารปลาดุกมาให้นะ เขาไม่ชอบ นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ตัวเบ้อเร่อเลยฮะ แม่เขาเนี่ย ตัวนี้เป็นแม่เขา ตัวใหญ่นะฮะ เอาขนมปังให้เขาเข้ามาแล้วครับ ครับ มาใกล้ๆเลย เพื่อนเห็นไหมครับ ครับ เขาจะกินแล้วฮะ เห็นเห็นเห็นแม่แม่เห็นแม่ปลาช่อนไหมครับเพื่อน เป็นอะไรที่ว่าเออเรามา ตอนนี้เรามากลายเป็นคนเลี้ยงปลาช่อนไปแล้ว ปกติปลาตัวโตขนาดนี้นี่เราไม่มีโอกาสจะเห็นเขาได้ง่ายๆนะครับ เขาไม่ขึ้นมาให้เราเห็น สองตัว นะครับ อยู่ทางด้านโน้นนะเพื่อน ระยะห่างจากตัวผมก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร สัตว์ขนาดนี้นี่เขาจะตามหลักแล้วเขาต้องมีสัญชาตญาณในการระวังภัย แต่นี่เขาไม่กลัว เพราะว่าอาจจะเป็นได้ว่า เห็นเรา เราเห็นกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยใช่ไหม เขาก็มั่นใจ ก็เป็นเรื่องของเมตตาล้วนๆนะฮะ เพื่อนเห็นไหมฮะ สองตัว สองแม่ลูก ตัวเล็กนี่เป็นปลาช่อนตัวผู้นะฮะ ส่วนตัวโตเป็นแม่เขา ลูกเขาก็ หายไปบ้างนะ ทีแรกผมคิดว่าลูกเขาน่าจะมีเยอะกว่านี้ แต่ตัวผู้นี่จะคุ้นมาก ตัวแม่ ตัวเมียถอยไปนู่นแล้ว แต่ตัวผู้นี่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี่อยู่กับลูกเขานี่ นะครับ เขาชอบทานขนมปังเนี่ยดูนะ มาใกล้ๆเลย ตอนเช้าๆนี่อาจจะ หิวหน่อย บางทีเราก็เอาไข่ให้นะครับ เขาก็ชอบกินไข่ไข่แดง ไข่ไก่ ครับ เพื่อนๆเห็นแล้วอาจจะได้แนวทางนะครับ นี่ครับ เพื่อนนะครับ ดูปลาช่อนทานขนมปัง นี่ครับ พอฮุบแล้วครับ เป็นเรื่องอะไรที่บังเอิญที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาก่อน แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บริเวณ หลังบ้านของผมเอง นะครับ เพื่อนดูปลาช่อนทานขนมปัง ขนมปังธรรมดาก็ไม่กินนะ กินขนมปังอย่างดี ครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหลังบ้าน ที่ผม นำมาฝากเพื่อนๆยามเช้าวันนี้นะฮะ หากเพื่อนท่านใด ชอบ คลิปนี้ ก็อยากให้ช่วย กด ไลค์กดติดตาม และสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมนะครับ ในการนำคลิป เรื่องราวดีๆ เรื่องราวแปลกๆใหม่ๆ มาฝากเพื่อนๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ได้ติดตามคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้วันนี้ เป็นวันที่ดี เป็นวันที่มีความสุข เพื่อนๆที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ นะครับเพื่อนใกล้ๆเลยฮะ ระยะ เม็ดเสร็จๆนะฮะ เข้ามาใกล้ปลาช่อนตัวโตเลย ครับสองตัว เป็นครอบครัวปลาช่อนนะครับ